ตามประสาแม่
เธอวันนี้ฉันจะมา unboxing นี้ค่ะ Insta360 Ace Pro นะจ๊ะ ฉันต้องบอกก่อนเลยว่าฉันน่ะมี Action Cam หลายตัวมาก ไม่ว่าจะเป็น DJI ตัว Action 1 Action 3 นะคะ แล้วก็อะไร Insta360 Go 2 มีกล้อง 360 ของ Insta อีก มีเยอะแยะมากมายหลากหลาย DJI Pocket นะ แล้วก็ยังจะมีตัวนี้อีก ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นตัวจริงของนางจะบอกเลยว่านางมีความหนากว่า GoPro มีความหนากว่าของ DJI อาจจะเป็นเพราะว่าตัวจอของนางอะเนาะมันสามารถฟลิปขึ้นมาได้ มันก็เลยอาจจะหนากว่าเพื่อนเขาหน่อย แต่เท่าที่ได้ลองจับลองถือจะบอกว่านางอะสวยหรือจะหล่อดีกว่าในรูปเยอะมาก จริงๆของจริงอะวัสดุดีเลยแบบทุกอย่างมันจะมีความแน่น ไม่ได้มีความก๊องแก๊งเลยนะเธอ ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นดังภาพที่ปรากฏบนจอขณะนี้เลยนะคะ แต่แอบขอเทียบนิดนึงกับตัว DJI ที่ฉันมีมาหลายตัวแล้ว ฉันมองว่าของ DJI อ่ะ ถ้าได้เป็นแบบชุด Adventure Combo ของเขาเลยอ่ะ มันจะได้ตัวเมาส์อย่างละ2ตัว ได้สกรูอย่างละ2ตัว ได้อะไรนะไม้เซลฟี่ ได้นั่นได้นี่ คือเยอะกว่านี้ อันนี้คือแบบให้มาแค่อย่างละตัว แต่ก็ต้องให้เขาในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ที่ค่ายอื่นเขาไม่มี ก็ลองเทียบกันละกันว่าเธอต้องการอุปกรณ์เป็นสายอุปกรณ์ หรือว่าเป็นสายแบบเทคนิคชอบการโพสต์ไปด้วยถ่ายไปด้วยหรืออะไรยังไงแบบนี้ หรือว่าจอฟลิปเนาะ ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลย แต่จะบอกว่าวัสดุเขาอะค่อนข้างดีเลยนะ ไม่ได้ต่างกับค่ายอื่นๆของเขาเลยนะ มาในส่วนการ unpack ของตัวกล้องบ้าง เขาก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ตามจุดต่างๆ ที่มันควรที่จะติดนะคะ จะพูดอีกอย่างหนึ่งนี่ค่ะ ดูตามภาพนะคะ เวลาที่เราติดตัวเมาส์ตัวนี้ลงไปอ่ะ จะบอกว่ามันต่างกับตัวของ DJI มาก DJI อ่ะใส่ง่าย เข้ากรึบกรับ เข้าปุ๊บ ติดปั๊บ แต่อันเนี้ยมันยังไงอ่ะ อันนี้คือการใส่ครั้งแรกนะ ฉันก็งงว่าฉันใส่ผิดตรงไหนวะ หรือว่ามันไม่พอดีหรืออะไรยังไง คือพยายามใส่แล้ว แต่มันสามารถดึงออกมาหลุดแบบง่ายดายมาก อันนี้คือการใส่ครั้งแรกนะ แต่ว่านะตอนที่ทำคลิปอยู่เนี่ย ก็ลองใส่มาหลายครั้งแล้ว จนมันสนิทรู้และเริ่มรู้เทคนิคแล้ว แต่จะบอกว่าใส่ยาก ใส่ไม่ง่าย ถ้าเทียบของ DJI ใครใช้ DJI มาจะบอกว่าตัวเนี้ยใส่ยาก ยากกว่า แต่ว่าถ้าใส่สนิทเข้าล็อกแล้วก็คือเข้าเลย โอเค ไม่ได้มีปัญหาแบบไม่ได้หลุดง่าย ส่วนจอทำดีมากเลย เขาจะแบบเนี่ย ครั้งแรกเนาะเราก็คิดว่ามันสามารถที่จะ flip ขึ้นมาได้เลย แต่จริงๆแล้วมันมีปุ่มอยู่ข้างๆสองข้างให้เราแบบกดปุ่มก่อนแล้วค่อยเอาพับตัวจอขึ้นมาเนี่ยอะอย่างในคลิปอย่างเงี้ยยังใส่ไม่เสร็จเลยตัวเมาส์อะยังใส่ไม่ได้เลย ฉะนั้นนะคะ ใครที่ได้ไปก็ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมันใส่ไม่ดีหรืออะไรคือมันต้องรู้แบบเหมือนรู้จังหวะนิดนึงอะมันถึงจะใส่ได้นะ
ด้านที่
หลังจากที่ได้ลองเล่นมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าชอบมาก อาจจะชอบกว่าตัว
ถูกไหม
DJI ที่มีอยู่ก็ได้ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่มากแล้วมัน flip ขึ้นมาได้
กดลึกนิดนึง
คือมันไม่ต้องมาทนแบบ
มันจะไม่ง่ายเหมือนของ DJI
ส่องจอเล็กๆอีกต่อไปแล้วนะคะ ใครอยากจะให้เรารีวิวเรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ วันนี้มายั่วๆก่อน โอเคนะ ไปแล้วนะคะ